ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับมื้อนี้ช็อตเด็ดนะครับ อืม
จนว่าก็สวกตากันว่าแว่นถือตา
ไฟปลั๊กไฟ
หนูอ้ายถามปู่ให้ด้วยจ้า ค่ะรอรอติดตามนะคะว่าปู่ตาสิให้งวดนี้ตัวใด ขอบคุณนะ ยืนบังค่ะ มันสิบ่บัง ล้มสิค่ะมันยืนบัง
เออมาอืม นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าพร้อมกับปู่ฤาเจ้าของสถานที่ณวัดป่าบ้านมืดอืม ตรงนี้อืมตรงนี้คือที่ไหนอืมรู้จักว่าเตียง
อันฮู้จักอยู่ปู่
คือว่าจังไหน หืม
หอปูรี่ปู่
วัดนี่ไหมอืม
วัดป่าบ้านมืดวัดโอวัดบุวัดพุทธเทศ
อืม อืมน้ำกันนั่นละ
จ้า จ้า
วัดป่าบ้านมืด แล้วก็พร้อมกับหอปู่ฤาฉายาเก้าเจ็ดศูนย์เนาะ เก้าเจ็ดศูนย์แมนบ่ลืม
ครับปู่
ข้าจำบ่ผิดว่า บ่ถือเรียกว่าเดียวลงหน้าลงหลังเลยหรือเปล่าอืม
อืม
เออนิมนต์มาเว้าว่าซั่นว่าอืมก็เลยได้เว้าไหมหำ
ครับ
อืมถ้านิมนต์มาสวดมนต์ก็สิสวดมนต์ อันนี้ลูกหลานว่าขอนิมนต์ปู่ตาปู่ชีพระขาวพร้อมกับปู่ฤา เออมาให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานว่าซั่นแม่ครูว่า เออคันบ่หมานก็สิบ่นิมนต์สิมันจังไดอืม
นิมนต์ให้เก่าละปู่
อืมว่าก็อยากโชคละอีพ่อว่าซั่นคันบ่มีโชคก็สิเฮ็ดบุญจังได๋ ผู้ใดสิมีเงินมาเฮ็ดแต่นี่นี่สินก็บ่มีสิจ่ายอยู่นี่หำว่า แต่ค่าน้ำมูกน้ำมันมาก็ยังจมอยู่กับอีนางประไพ เฒ่าสิบ่หมดติเฒ่าเพิ่นว่าอืม เออคันเติมน้ำมันไปเฮาสิเหลือจักบาทบ่ล่ะเฒ่าอืมมีแฮงว่าซั่นชดใช้เพิ่นอยู่ว่าซั่น เออไปเฮ็ดหน้าเจ้าหนี้เขาสิชังเฮาบ่หึ
มีแต่เจ้านี่นั่งข้างๆนี่ปู่
อืม สิบอกให้คันเจ้าหนี้ชังเฮา แฮงดีหำบ่ต้องมาอืม เออไปนี่ไปเฮ็ดกันมันแล้วซ้อกัน อืมมาบอกง่ายแต่พอว่าซั่นคันบอกง่ายจังซั่นก็สิบ่ยากดอกแม่ครูว่า เออ เรามีหนี้ต้องชดใช้เนาะก็คือมีกรรมก็ต้องชดใช้เข้าใจยัง
ครับ
หนี้กับกรรมบ่แตกต่างกันเด้อเยี่ยมเด้อฟังพอสิบอกให้ฟังเรื่องหนี้กับเรื่องกรรมอืมถ้าเราเป็นหนี้เพราะอะไรรู้จักว่าเป็นหนี้ย้อนหยังย้อนอยากได้แม่นบ่
ครับปู่ ครับ ย้อนจากใดครับปู่
เออย้อนอยากถูกเลขแม่นบ่
ครับ
คันมันบ่ถูกแล้ว มันเป็นหนี้เราเด้อเยี่ยม
แม่นอยู่ครับปู่
มันบ่ได้สำเร็จมันเหมือนสำเร็จมันเป็นหนี้เป็นสินก็คือกันถ้าเฮาบ่ใช้หนี้หมดบ่เยี่ยม
บ่บ่เบิดครับปู่
นอกจากเจ้ามือเขาสิอารมณ์อร่วยหรือว่ายกเลิก
แม่นอยู่
ข่อยเว้านำเจ้าแม่นบ่
<laughs>
คือหมดแม่นบ่
ครับ
เออ แต่ว่าหายากอยู่เนี่ยอย่าง
จ้า
ยกเลิกซะเป็นเนี่ยเป็นนี่พุ่นยกได้บ่
กันได้สิบสองล้านมื้ออื่นสิยกเลิกแล้วปู
อืมได้สิบสองล้านจะสิยกเลิกโอ้
จ้า
อืมก็มีแนวมาตอบโต้คือเก่าอืมก็ต้องมีแนวขอมันบ่
จ้าปู
มาดามหัว
จ้าปู
ยกเลิกหนี้ซะอืม
เอ๊ะก็ว่าคือกันกับแม่เตียงล่ะปู
เอออีนางมาดามเรื่องยกได้บ่ยกยกหนี้น่ะ
อันใหญ่ว่างไหนก็ว่างนั่น
โอ้เรื่องเข้าข้างกันเหมือนไหมเรื่องนี่ล่ะ อันนี้คือสมมติเจ้ามือเนาะนี่สมมติเจ้ามือเนาะเจ้ามือไม่ยกเลิกถ้าไม่ใช้หนี้เนาะฟังบัดนี้พอสิยกประเด็นการ การเฮามีกรรมเด้อบัดเป็นกรรมเด้อบัดถ้าเฮามีเวรมีกรรมบ่มีบุญเนาะเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับปู่
ยกตัวอย่างแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีบุญเฮามีกรรมกรรมที่รอชดใช้เป็นหยังจังบ่ถือเลยเจ้ากรรมนายเวรอืมเขายังบ่ปลดปล่อยเฮาเข้าใจซะบัดเจ้าคือเจ้าเจ้ามือบ่ปลดปล่อยเฮานี่ล่ะ
ครับปู่ เจ้ามือยังก็บ่ปลดปล่อยปู่
เออนี่คือ เอานั่งเตียงปลดปล่อยว่าซั่น
บ่ครับปู่
นั่นเฮาบ่ใช่มันสิปล่อยได้จังได
<laughs>
ก็คือเฮามีกรรม ถ้าเราอยากหยุดกรรมเราต้องมาสร้างบุญ การสร้างบุญก็ต้องให้เจ้ากรรมนายเวรเฮาอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน มันจะจะจบสิ้นเข้าใจนะ
ใช่ครับ
แต่คือคนอยากถือเลขนี่แหละอยากถือแต่เลขบุญบ่เฮ็ดมีแต่สร้างกรรมอืมแล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาสิปล่อยเฮาบ่ล่ะบัดมันบ่ปล่อยเห็นบ่จะเป็นคนเพ้อเว้ออยู่ยังขอดีๆยังบ่ให้อยู่อืมเว้าม่วนกระดอปู่จ๋ายังบ่ลดละอยู่อืม เป็นจังซั่นล่ะเยี่ยม
ครับปู่
มือทางเดียวคือต้องชดใช้เราเป็นกรรมเราก็ต้องชดใช้กรรมไปก่อนเนาะถ้าเป็นหนี้เขาก็ต้องชดใช้หนี้มันจะจะรู้กัน
ผ่อนกรรมไว้บ่ได้ติปู่
ผ่อนกรรมไว้กับผ่อนลองเบิ่งดูดับผ่อนเขาได้บ่ล่ะเป็นหนี้ก็ได้
ปู่แหล้วเคลียร์ให้เนาะ
เขา เสียบ่ได้กรรมไผไว้มันบ่นั่นอืมมือหน้าที่เว้ามือหน้าที่บอกผู้ใดเป็นหนี้ต้องไปเคลียร์กันเองมือหน้าขายหน้ามือบ้านขายบ้านมือรถกับไปจำก่อนแม่นบ่หำ
<laughs>
แต่ว่างามบุญมาได้บัดนี้หำเฮามือชวนบุญได้บัดบุญคือหยังคือการสะสมทรัพย์สินเงินทองเฮามือหน้ามือบ้านมือรถเออยังมือหมอคือต่อไหมเอิ่ม
ครับปู่
ขายเอิ่มขายแล้วเอาไปชดใช้ลุยเฉยไหมเอิ่มอืมนี่คือบุญเด้อ
ครับ
เออชดใช้ลุยแล้วบัดนี้มาตั้งเริ่มต้นใหม่บัดนี้เออเจ้ากูสิเป็นหนี้คือกูสิซื้อบ่นอบาทนี่ว่าฉันกูบอกจังซี่ล่ะว่าฉันอืม
คือบ่จัง ดีดอก
ว่าเป็นคติธรรมสอนใจไหมเอิ่ม
ครับปู่
ลูกหลานสิบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือบ่ถือเลขเข้าใจไปหำบัด
ครับ
แต่เก่ามือเขาก็ยังบ่ให้หรือเนาะเจ้ากรรมนายเวรเราก็ยังไม่ให้หรือเข้าใจจนกว่าเราจะชดใช้กรรมเก่า อืมป้าดคุณจะกรรมนี่ยังกระดอกกระเดือว่าสั่นกรรมแค่แน่นอนที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราก็ต่างคนต่างมีกรรมเป็นของตัวเองอยากให้ปู่ตาช่วยปลดปล่อยกรรมเวรเจ้าของนี่แหละที่พ่อได้มานั่งเว้าอยู่นี่มาเทศนาเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเออเป็นไทยบ้างเป็นลาวบ้างเป็นพ่อกระเทินบ้างอย่างนี้นะอืมบางทีก็ไม่ได้กินข้าวเจ้าอืมหาทางมื้อก็กินข้าวเหนียวอย่างนี้อืมเพราะว่าลูกหลานก็ถวายแต่ข้าวเจ้าไม่ถวายข้าวเหนียวเนาะเออก็ได้หัดเว้าไทยตลอดไปละยิ้มตอนนี้นะอืม
ครับปู่
เว้าเว้าผิดเว้าถูกก็ได้นะยิ้มนะ
ครับ
เพราะว่ามันพอกระเทินมันมันได้กินแนวบ่มักไงยิ้มอืมเออแนวมันมักก็คือข้าวเหนียวนั่นแหละฉีกตอนปลาแดกอืมแล้วก็ปิ้งกบอืมแต่ว่าอยู่บ้านปิ้งกบดีดีอืม
<laughs>
แต่บ่เคยได้กิน
แรงได้ว่าถวายปู่
ว่าแต่ว่าไอ้ปูแกน่ะ
เพื่อละถาดบ่คือก็จะแซ่บแท้ว่าคือไปงมเอาอยู่ในสาบ่จะสิได้กินเอองมมาแล้วก็สิมาคั่วเอาปิ้งเอาแล้วจะสิได้กินปิ้งกบเยี่ยมเอ้ย
ครับปู่
ไปจะรีตวนปูด้วยเนาะ
ครับ
อืมหันว่าเขาเอาเนี่ยมาให้กินกันอยู่ในตู้เย็นว่าฉันเยี่ยม ชมดีว่าไม่คู่จักว่าฉันบ่ได้ตู้เย็นว่าฉันบ่แกะใส่ถ้วยแล้วบ่ได้ฉันจะเชื่อมือ
ครับปู่
โอ้ผู้บริหารบ่ดีอยากได้เปลี่ยนผู้บริหารใหม่อืมเสียยืมดอกมาเป็นพ่อครัวไป <laughs> เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ยืมยืมปิ้งกบให้กินเด้อยืม
ครับ ครับปู่
เฮือมบ่าวเด้อยืม
ครับ
เอาที่มันแซ่บๆเด้อปิ้งกบ
ครับปู่
ปิ้งไหนก็ปิ้งไรอืมปิ้งพ่อแซ่บอืมให้คันปิ้งไรมันเหลือหือหมูหือหมาอืมว่าพ่อจะบอกมันบ่ม่วนอ้าวภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะเยี่ยมปิ้งให้พ่อจักอืมจักโตดีเนาะคันปิ้งหลายลูกหลานก็อืมก็คือกินเลือกินปูนั่นแหละว่าซั่นว่าอืมปิ้งให้จักโตเนาะเยี่ยมเอาก็คือเยี่ยมปิ้งพิเศษให้พ่อไป
ครับปู่
ฮู้จักว่าสิปิ้งเท่าไหร่
เท่าใดครับ
เก้าสิบตัวป๊าดขนาดบ่หลายเด้อว่าซั่นเก้าซื่อๆบ่ได้ติพ่อเอามันสิได้จังได๋เก้าซื่อๆบ้านเมืองได้พาซื้อเก้าซื่อๆก็เก้าสิบนั่นล่ะยืม
เก้าสิบตัว ครับปู่
ยืมปิ้งบ่ไหวมันบ่
ไหวครับ
เตือนบ้านเตือนเมืองมาเฮ็ดซอยกันตัวเก้าสิบตัว
ครับปู่
กบเก้าสิบกบเก้าสิบตัวให้นากน้อยปิ้งซอยอีนางรัญญาพุ่นน่ะบ่มีเวียกน่ะปิ้งทำไมซอยกันทำไมอีนางการยาวหมู่น่ะเออต่อกินใจหมู่นั่นเฮ็ดอีหยังอยู่บ่กินกับปิ้งได้ตัว
ปิ้งมื้อใดครับปู่
หือเอาก็ปิ้งมื้ออยากนี่ล่ะเยี่ยมมื้อใดบ่อยากบ่กินคักๆเด้อเยี่ยม
ครับปู่
อยากกินปิ้งมื้ออื่นวันที่สิบหก
มื้อ ครับปู่
อืมทันบ่น้อผู้สิบหกอืมว่าหาแรงหาโมงแลงคือสิบ่ทันดอกเพราะว่าสิฉันตอนแลง
ส ฉันตอนเช้าติปู่ ครับ ตอน <chuckles> ตอนเช้าล่ะปู่
คือสิมันตอนเช้าสิเที่ยงๆไปจังซั่นล่ะเยี่ยมอืมเออแต่ว่าอย่าให้มันเกินสี่โมงแลงคันเกินสี่โมงแลงเดี๋ยวพอบ่ฉันเด้อพอเทกินให้หมาโลดเด้ออืมหมาก็บ่กินกบบัดอืม
ครับ <laughs>
ง่ายเอาลูกเนาะอืมเออเอาจังซี่อีนางเตียงกับปึ้งอีนางเตียงกับปึ้งตัวหนึ่ง
จ้าปู่
อืมอีนางเตียงอีนางเลี้ยงอีนางแดงอืมอีนางหัวอืมหัวปึ้งกบบาดนี้โอ้มาอุกมาอังน้ำหัวอีกแล้วบาดอืมเออบักราพ่อนี่กับปึ้งอืม
ครับ
แล้วก็หำกับปึ้งอีนางปลาไผ่งูนั่นเด้อ
ครับผม
แตงโมยืมโอ้ยไล่ไปมันก็โคบเลยเด้อยืมเก้าสิบนั่น
ครับปู่
อย่าไปขึ้นยากหรอกอืมพ่อสิเลือกกินดอกผู้ใดปิ้งบ่สุกก็ควงเข้าปากแคมลูกอืมเอาปิ้งซื้อแห้งๆได้ยืมเด้อ
ครับ ครับปู่
เออบ่มันเหือมๆเด้อเหือมกินบ่ได้บ่มันบักม่วงอืม
<laughs>
คันบักม่วงเหือมแซ่บแต่ว่ากบเหือมนี่ห้ามเด็ดขาดอืมอืมเออบัดนี้ผู้ใดสิตำปลาแดกให้เนาะบาด อืมโอ้บ่ยากเนาะมีปลาแดกมือคู่เนาะอืมเออปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวปลาแดกมือคู่ตัวปลาแดกเถอะอืมแล้วก็เอาชมพักมากินกับโอ้ยืมหิวข้าวแล้วลืมบัด ปิ้งกบฮ้อนๆมีแก้วบ่ยืมเอ้ยแล้วก็ แล้วก็ชมพักอืมแซ่บเป็นตะนายอืมผู้ใดบ่เคยกินกบอย่าเฝ้าตายเด้อลูกเด้ออืม อย่าโตอายุได้ เข้าใจยัง
ครับ
โอ้หนูเป็นคนไทยหนูกินไม่ได้หนูขี้เดียดบ่ทันผู้ลางคนว่าหนูขี้เดียดหนังมัน อืม ไม่ต้องขี้เดียดนะลูกนะลูกแหละเป็นแต่ขี้เดียดกว่ากบน่ะอืมเพราะว่ากบไม่ได้กินถั่วที่ถั่วเรียนเหมือนหนูนะพ่อจะบอกหนูเนี่ยกินชูรูใช้ได้กินทั้งเหล้าทั้งเบียร์แต่กบไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์นะอืมกบกินขี้ดินกับกินผัก แล้วเวลาเรากินเข้าไปจะเป็นสมุนไพรไหมยืมอืม
เป็นครับ
มันเป็นอย่างนั้น เราต้องกินกบตายนะลูก อย่ากินกบเป็นอืม เขาถือว่าเป็นเป่าหรือกินกบตายหรือ
ครับ กบตาย
พ่อเว้าอยู่นี่นิมนต์มาเว้านี่เออก็นิมนต์มาเว้านี่แหละก็กำลังเว้านี่ฟังได้หูก็ได้อืมกบตายอืม กบบ่มันกบเป็นพวกนี้สิไปกินกบเป็นตัวนี้ บ่มันผีปอบผีห่าน่ะ เออมันจะปอบจะห่าน่ะสิลงมากินนั่นอืมกบดิบน่ะ แต่ว่าขั้นกบตาย กินได้โอเคไหมกินได้อืมกบตายกินได้เด้อ
ครับปู่ ครับ
แม่นบ่ บักดาว่าบ่กินกบตายบ่ยังกิน
ครับพ่อ
ก็ต้องกินกบตายแม่นบ่กันยาว แต่คือการเงาเป็นเด็กคืออืม เด็กคือพวกนี้หนูไม่กินกบอืม หนูขี้เดียดพ่อแต่ถ้าเป็นผู้ชายหนูไม่ว่าอืมแต่แต่มันเป็นกบหนูขี้เดียดขี้เดียดว่าซั่นยืมพ่ออยู่เรียกป่วย
ฮะ เป็น
ป่วยปางตายลืม ไปหาหมอเป็นทุกโรค โรคได้เขาว่าเป็นมันเป็นหมดอืม ทั้งโรคซึมเศร้ามาเริ่มเป็นทุกอย่างอืมกำลังสิใกล้มือตายแล้วอืมกำลังสิเอาเพลงไปเปิดเด้อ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 พ่อก็เลยว่า
ครับปู่
อีนักกันเงาเคยกินต้มกบบ่ บ่เคยเจ้าค่ะ อยากตายบ่บ่จ้าเจ้าค่ะ ขี้เดียดบ่ขี้เดียดเจ้าค่ะ ขี้เดียดกับตายเอาหยัง เอาขี้เดียดจ้า หนูจะกินร่องมึง เข้าตายเข้าคู่มือนี่ได้กินกบเยี่ยม
ครับ
นั่นแหละจะดูถูกกบไปจะว่ากบเป็นขี้เดียด เข้าใจโอเค อืม อีนางการเงาได้รอดตายย้อนกินกบเหมือนเดิม อันนี้นกประเด็นให้ฟังเนาะ
ครับ
กินกบตาย ว่าได้กินกบเป็น อืม กบเป็นมิตรจะปอบจะหาละกินอืมกบตายคนกินได้แล้วลูกเด้ออืมบ่เป็นหยัง วันนี้วันที่สิบหก สิงหาสองห้าหกแปด ที่หอปู่ฤาษายาเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ เออเมื่อนี้จุดประสงค์หยังที่ลูกหลานได้มาเนาะ คือมารำถวายอืมคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์